안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวของสาวๆ LOONA สาว สิบสอง เดือนของเรากันนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เหล่าออบิทหรือว่าแฟนคลับของ LOONA ที่รัก LOONA กันมากๆเนี่ยได้มีการออกมาพร้อมใจกันบอยคอตการคัมแบ็กครั้งนี้นะครับจากทาง Blockberry Creative ที่จัดให้กับ LOONA และยอดขายในตอนนี้สำหรับการพรีออเดอร์อัลบั้มใหม่สำหรับการคัมแบ็กครั้งนี้เนี่ยมีการออกมาแจ้งข่าวกันนะครับว่ายอดขายพรีออเดอร์นั้นเนี่ยมียอดที่ลดลงไปมากถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว และแฟนๆก็ยังคงตั้งใจพร้อมใจกันที่จะบอยคอตกันต่อไป ไม่ใช่เพียงแค่ยอดสั่งซื้ออัลบั้มเท่านั้น แต่ว่าการรับชม เอ็ม วี หรือว่าการสตรีมเพลงต่างๆของเหล่า LOONA นะครับก็จะถูกยกเลิกหรือว่าไม่ให้ความร่วมมือกันด้วย ซึ่งถือว่าครั้งนี้เนี่ยได้รับผลกระทบมากๆเลยนะครับไปยังค่าย Blockberry Creative แต่ว่านี่คือสิ่งที่เหล่า Orbit นั้นตั้งใจที่จะทำเพื่อให้ทางค่ายได้รับรู้ว่าถ้าหากว่าไม่โปร่งใสต่อตัวสาวๆ LOONA ทั้ง สิบสอง คน รวมไปถึงไม่ออกมาชี้แจงและจัดการทุกอย่างให้ชัดเจนเนี่ยเหล่าแฟนคลับก็จะบอยคอตแบบนี้กันต่อไป ซึ่งแฟนๆอีกหลายๆคนเลยนะครับก็ออกมาคอมเมนต์พูดคุยกันว่าครั้งนี้ผลกระทบเนี่ยเกิดโดยตรงต่อตัวค่ายจริงๆ และก็ยังมีคอมเมนต์ที่ออกมาพูดคุยกันนะครับว่าค่ายกำลังทำอะไรอยู่ทั้งๆที่มีเรื่องราวดราม่าที่รุนแรงเกิดขึ้นแบบนี้ แต่ยังเลือกที่จะคัมแบ็กนะครับแถมยังเป็นการคัมแบ็กตั้งแต่ต้นปีใกล้กับการเป็นข่าวในตอนนี้มากๆเลยข่าวยังไม่ซาแต่ว่ามีการประกาศคัมแบ็กออกมาซะงั้นแฟนๆก็งงกันไปเลยว่าจะเอายังไงกันแน่นะครับและในตอนนี้ดูเหมือนว่าทางค่ายจะเดินหน้าต่อไปด้วยการประกาศเตรียมจัดคอนเสิร์ตในญี่ปุ่นครั้งแรกที่โตเกียวนะครับในเดือนมีนาคม ถัดจากเดือนมกราคมที่เป็นการคัมแบ็กอัลบั้มใหม่มาเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้น ได้มีการรายงานออกมานะครับว่า Blockberry Creative กำลังจะจัดคอนเสิร์ตที่ทาชิคาวะ State Garden นั่นเองนะครับที่โตเกียวในวันที่ สาม มีนาคม เป็นซีรีส์ World Tour ล่าสุดของ LOONA The World Tour นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการปิดฉากการแสดงในยุโรปและอเมริกาเหนือไปเป็นที่เรียบร้อยคัมแบ็กอัลบั้มใหม่ในวันที่ สาม มกราคม และจะมีคอนเสิร์ตจัดขึ้นที่โตเกียวในวันที่ สาม มีนาคมนะครับซึ่งหลังจากที่มีการประกาศออกมาแบบนี้แฟนๆก็ออกมาพูดคุยกันว่าทางค่ายจะทำอะไรต่อกันแน่ เห็นอยู่หรือเปล่าว่ายอดขายยอดพรีออเดอร์มันลดลงขนาดนี้ และประกาศคอนเสิร์ตออกมาแบบนี้ คิดว่าจะมีแฟนๆเข้าไปกดสั่งซื้อหรือว่าเข้าไปกดบัตรคอนเสิร์ตหรือเปล่า จะยอมทุ่มเงินจำนวนมหาศาลเพื่อจัดคอนเสิร์ตให้คนดูเพียงแค่ไม่กี่คนจริงๆหรอเหล่าออบิทแน่นอนว่าไม่ไปชมหรือว่าไม่กดบัตรกันแน่ และก็ยังมีนะครับชาวเน็ตที่บอกว่าพวกเขาจะทำเงินด้วยการขายสินค้าของสาวๆหรือเปล่า เพื่อให้แฟนคลับได้ซื้อสินค้าอย่างน้อยก็ได้เงินมาจากการขายสินค้า และก็มีคอมเมนต์ที่บอกว่าฉันหวังว่าหลังจากนี้ไปข้อมูลของคอนเสิร์ตจะอัปเดตออกมาเรื่อยๆ อยากรู้มากๆว่าจะมีคนกดสั่งซื้อบัตรเป็นจำนวนกี่คน และก็มีนะครับชาวเน็ตที่บอกว่าสถานที่คอนเสิร์ตนั้นจัดขึ้นมาสามารถจุคนได้ประมาณ สอง พันห้าร้อย กว่าที่นั่ง มันน่าสนใจมากๆว่าบัตรและที่นั่งจะขายหมดถึงจำนวนหลักเศษ ห้าร้อย หรือเปล่า เพราะฉันคิดว่าเหล่าออบิททุกคนนั้นจะไม่สนับสนุนการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้ของ LOONA และทางค่าย Blockberry แน่นอนความเห็นของชาวเน็ตนะครับก็ต่างคาดเดาแล้วก็ลุ้นกันไปว่าจะมีคนเนี่ยไปรับชมคอนเสิร์ตครั้งนี้กี่คน เพราะว่าในตอนนี้เพียงแค่ยอดสั่งซื้อ pre-order อัลบั้มนั้นเนี่ยก็ทำเอาหลายๆคนเนี่ยอึ้งกันไปแล้วว่า Orbit เอาจริงมากๆในตอนนี้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่หายไปจากยอดขายหรือว่ายอดสั่งซื้อ pre-order ถือว่าเป็นยอดที่เยอะมากๆ หลังจากนี้ไปเดี๋ยวต้องมารอดูกันนะครับว่าทางค่ายจะจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ยังไง หากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเราจะนำมาทำคลิปแชร์ให้ทุกคนฟังแน่นอนนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ